คนปิดได้นะแบทแมน
เอาเลย
เจคิดไปชุดหนึ่ง
ไปลุย
ยิง slow ให้แล้วยิง slow ให้แล้ว
นั่งรอดไอ้สัตว์เจอยอนหลวง
โอเคนี่
ยอนกระซิบ
เจยอนลวง
เจอยอนกระซิบหลวง
จะได้ยอนกูกลายเป็น
เฮ้ยมีแดงมีแดงมี
นี่แม่
assassin เลยที่
แดงมีแดง
ระวังสัญลักษณ์ด้วยนะช่วยกูดูด้วยนะ
มากู
โอเค
ก็จะแรงแล้ว
เอาดิเพื่อน
ติดสตันเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงแล้วยิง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 โอ้โหกูสวยสัตว์ สวย
เนี่ยรูดฟรีแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยอุ้ยติวจะแตก อู้หู
โอ้กูจะตายกูจะตาย
อุ้ย
เฮ้ยเกมมา
เฮ้ยไอ้เกมฮะ <laughs> ไปเรียกแบ็คแมนแล้วไอ้เหี้ยล่าสุด ไม่มีใครเรียกเกเลย
เฮ้ยอุ้ยเกือบโดน
ไอ้เหี้ยเรียกตามกูกันหมดเลย
แม่ตัวละครบอกกูผิดอะไรอ่ะกูไม่ใช่เกย์
เฮ้ยได้ช่วยแชร์ damage นี่อ่ะไม่ยิงยิง
โอ้โหกูตายเลย
อะไร
จบแล้ว
เพื่อนกูแม่งคุยกับป้อมไว้อะ ไม่เข้าสังคมเลย
พูดเดียวพูดอย่างเดียว เฮ้ยไอ้สัตว์แม่งตายครับ
เฮ้ยเพื่อนกูตายเลยบาสมึงอะไรเนี่ย
นี่ ป้อมมันหันมาคุยด้วยไอ้ดิไอ้เหี้ยกูจะช่วยยังไง
โอ้ยบาสยิงให้มันแรงๆเลยดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันช่วยป้อม
บาสไม่ช่วยเพื่อน
กูจะช่วยยังไงวะ
ยี่ตีอะไรโอ้ยเยอะ
เฮ้ยบาส
เฮ้ย เจ็บแม่
เย็นแม่ฟิกหลบดูดกู
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เหี้ย
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างวะแถวนั้น เหมือนเดิมมะหรือว่า
มี
มีอะไรดีขึ้นหรือยังไง
มีโรงมีอะไรนะหอพักพยาบาลเขามาตั้มใหม่
หมอพยาบาลซะด้วย
อืม
ไอ้บาสชอบเลยเดี๋ยวบาสไปหาบ่อยๆเลยเพื่อน
กูอีกแล้วเหรอ อะไรไม่ดีโยนมาให้กูให้หมด
ก็มีแต่มึง ก็มีแต่มึงอะที่ชอบ
ใช่ละ
อืม
ไอ้กี่ดาวแล้ววะเพื่อน
ห้าดาวมั้งประมาณ
หมาย
5 ดาวเหรอ ใครเยอะสุดวะเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้กอนเหรอ
หลดเยอะเลยมีแพ้ยับเลย
ก่อนมั้งของกูเท่าไหร่วะ10 ดาวมั้ง
เฮ้ยเสียงอะไรอะใครตดวะ
เฮ้ย
โตดพ่อมึงไงไอ้
ใครก็ตดอย่างนั้นนะไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
เหี้ย มึงหายใจไม่ออกเลยเนี่ย
อ๋อเหรอโทษโทษ
เออ รู้เรื่อง
ไอ้บาสแม่งแกล้งกูเนี่ยเพื่อนไม่ช่วยกูเลย
เออกระทืบแม่งเลย
ไปหากระทืบเลยเหรอโหดจังวะ
เย็ดตูดแม่งเลยบาส
คือได้หมด
ยากข้างหน้า มันยังไม่มีอันติ โอเคมันฟิก
โหเหี้ยลัมเบอร์มาให้ตายเถอะเพื่อน
ได้ เอาแป้งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งกูมีสกิลหนึ่งชนให้โซนให้
โดนขัด
สวย
carry ก่อน
นี่ไง
สวย
ได้สวย
ก็แตกไปดี
อืมเล่นสบายดิ
ระวัง I am gay ลงมาแล้ว
กูถอยแล้วกูถอยก่อน
ไอ้ตกปลาเป็นปะวะ
ไม่เป็นนะเด็ก
จบแล้ว
อ่ะจบเลย ไอ้เหี้ยไปดู
เคยลองอยู่แต่แม่งไม่เข้าหัว
ไม่เข้ามือเนี่ย
ได้
อาจจะยังแบบไม่มีคนสอนที่ดีพอ
ลงตัวเดียวลงตัวเดียวลงตัวเดียว
เทลก่อนสวนเทลสวนเทลดีกว่า
สวยสวยสวยไอ้มาไอ้มารับไอ้รับไอ้
เฮ้ยใครวิ่งไปอ่ะแม็กเหรอ
เออไอ้ใส่เลยใส่
สวน
ยิงอยู่ยิงอยู่
เออ ได้สโลอยู่ สวยพอ
เฮดช็อตไปดิ
โอ้ยเหี้ยด้วย
มังกรปะ
สอนให้พระเจ้า
เฮ้ยเฮียแอมเก
คุยเนี่ยไปไกลเลยเหี้ยเก๋
โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยอุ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 ้ย
ถอย
ถอยถอยถอยไม่มีเลือดเล่นแล้ว
โหแมกาลีนี่มัน LS ว่ะ
ล่างตัวเดียวอีกตัวนึงหายไปไหนไม่รู้
มาแล้วมาแล้วเรื่อยๆอยู่นี่
รอซื้อให้ รอซื้อให้ปะ
อืม
เฮ้ยเอ็ดแม่มานาหมดมานาหมดนะ
เด้งดึงดึงเลย
ยิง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 
โอ้ยบาสยิงโคตร
น่าจะดู
ยิง
โดนโอ้โหโดนเกือบทุกดอกเลย
แน่นอน
กูกลับก่อนนะระวังแอมเคด้วย
เออ เออ
แอมเกอยู่บน
นู่นอยู่บน
เค
ดี
ไอเนี่ยตอนนี้ไอ้เปิดแมปมันเห็นปะวะ
ไอ้กดก็เห็นหมด ใช่ปะ
ไม่มันเห็นตอนมันหายตัวด้วยเปล่า
เห็นนะน่าจะเห็นเฮ้ยก้อนเปิดไปบอกเลยอ๋อต้องล็อกก่อนเหรอ
ต้องล็อกมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องล็อกมันด้วยก็จะเห็นแบบว่าช่วงที่หายไป
อ๋อ
ระวังซิวหลังซิวหลัง
สวย
ไปรับ
เราไปไอ้ก่อน เฮ้ยแต่ว่าไอ้เก่งได้ป้อมนะ
เออกูเอาป้อมอยู่
สวยเฮ้ยเล่นต่อได้เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อได้
สวยครับขอบคุณ
เก่งฟรีเก่งฟรีเก่งฟรี
เฮ้ยกูไม่ฟรีอะดิเพื่อน
ยังไง เฮ้ยลิงโดนด้วยสวยช้า
แม่งฟิก
ไม่พอว่ะไอ้หลัง
ไม่กูไม่มีเลือดเล่นเลย
แม่ ด้านหลัง
หายไปแล้วไอ้เหี้ย
พุ่มในพุ่ม
นี่เลีย
ล่างระวัง
นี่ นี่ เฮ้ยเหี้ยลิเลีย
ได้มันพลาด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 พอกันพอ
แม่ไปบนไป
พอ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 
ถอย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 
กลางแล้ว
หายหมดเลยหายหมดเลย
เพื่อนกูเล่นเงียบเลย
เออไอ้แม่งเงียบเลยวะ
เล่นดี
ตั้งใจเล่นไง
อ๋อ
ไม่ต้องตั้งใจเล่นขนาดนั้นก็ได้เพื่อน เอาฮา
ไม่มีสมาธิ
เออ
เพิ่งตื่นเลยเนี่ยเพิ่งตื่นมาก็เล่นเลยแบบ
ดักปะ
น้ำลายเหนียวอยู่เลยเนี่ยเหนียวคอ
โหเหมือนกันนะเพื่อนไอ้พวกนี่ไอ้พวกเวนนี่แม่งนัดบ่ายสองหลับเพิ่งตื่นเหมือนกัน4
อืม อืม
โมงตื่นมาฟ้าโทรศัพท์เล่นเกมเลย
เสียงยังงวงเงียอยู่เลย
นี่คนไม่สบายนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไปคนเดียวตายแล้วเพื่อนมันเยอะ
มาขัดมันเฉยๆมากันล่าง
ยิงโซนให้เฉย เฮ้ยมันกลับมาวะ
ยอดเพื่อน
กลับมาก็ตายไปดิ
เออเฮ้ยกลาง
ไปกลางแล้ว
เดี๋ยวกลับมานะ
ไอ้กันได้ป่าวะเพื่อนกลางกู
เดี๋ยวเจอกันตรงกลางเดี๋ยวเจอกันตรงกลาง กลางหายกลางหายกลางหายหมดเลย
มาแล้วมาอยู่นี่หมดเลย เฮ้ยรับเก่งรับเก่ง
กูไม่อยู่นะ
กูมีกระทาสโลอยู่เว้ยกูมีหนืดอยู่
เออ
เฮ้ยไอแอมเก
เฮ้ยเจมา
เฮ้ยหายเก่ง
อาจารย์ติดหินนี่โง่
กำลังไปรับ
เก็บเลือดก่อน หรือขอดีเลือดอ่ะ
คนปิดได้นะแบทแมน
เอาเลย
จะคิดไปชุดหนึ่ง
ไปลุย
ยิงสโลให้แล้วยิงสโลให้แล้ว
ยังรอดไอ้สัตว์เจอยอนหลวง
โอเคเนี่ย
ยอนกับซิป
เจยอนลวง
เจอยอนกับซิปหลวง
จะได้ยอนกูกลายเป็น
เฮ้ยมี
ยัดไป
ลิขสิทธิ์เลยที่
แดงมีแดงมีแดงมีแดง
ไอ้ยากิ้งมาปล่อยกูปุ๊บไม่ต้องเดินไม่ต้องขยับ
เออเฮ้ยได้ปะน่ะ
ได้ได้ได้
สวย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอย
โอ้ย
เฮ้ยมีสโลมีสโลมีสโลีนี่โซนให้โซนให้ได้
อ อืม
ระวังสัญลักษณ์ด้วยนะช่วยกูดูด้วยนะ
มากู
โอเค
ก็จะแรงนะ
เอาดิเพื่อน
ติดสตันเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิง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 โอ้โหกูสวยสัตว์ สวย
เนี่ยรูดฟรีแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยอุ้ยซิวจะแตกอู้หู
โอ้กูจะตายกูจะตาย
อุ้ย
เฮ้ยเกมมา
เฮ้ยไอ้เกมฮะ มึงไปเรียกแบ็คแมนแล้วไอ้เหี้ยล่าสุด ไม่มีใครเรียกเกย์เลย
เฮ้ยอุ้ยเกือบโดน
ไอ้เหี้ยเรียกตามกูกันหมดเลย
แม่ตัวละครบอกกูผิดอะไรอ่ะกูไม่ใช่เกย์
เฮ้ยได้ช่วยแชร์ damage นี่อ่ะไม่ยิงยิง
โอ้โหกูตายเลย
อะไร
จบแล้ว
เพื่อนกูแม่งคุยกับป้อมไว้อะ ไม่เข้าสังคมเลย
พูดเดียวพูดอย่างเดียว เฮ้ยไอ้สัตว์แม่ง
เฮ้ยเพื่อนกู
ตายครับ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ตายเลยบาปมึงอะไรเนี่ย
ป้อมมันหันมาคุยด้วยไอ้ดิไอ้เหี้ยกูจะช่วยยังไง
โอ้ยบาสยิงให้มันแรงๆเลยดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันช่วยป้อม
บาปไม่ช่วยเพื่อนเลย
กูจะช่วยยังไงวะ
ยี่ตีอะไรโอ้ยเยอะ
ไอ้บาส
เฮ้ย เกิดแน่
เย็นแม่ฟิกหลบดูดกูด้วย
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เหี้ย แต่ฟิกหลบดูดกูอีกโอ้โหสุดยอด
โอฮาไปไหน
ดีนะมันตัวเดียวไอ้เหี้ย
หายหมด
เออกูโดนดักเฮ้ยมันถอยแล้วมันถอยแล้ว
แล้วน้องกูหายไปไหนวะเนี่ยไม่เปิดไมค์อ่ะ
เออ
เออ ไม่เอาพวกเลย
ยิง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  ตายตาย
สวยจ้าเอ้ยกูโดนสตาร์ทแล้วเอ้ากูโดนผลักเพื่อน
เฮ้ยซิวซิวข้างหลัง
ล็อกแล้ว
ได้เก่งเดี๋ยวกูช่วยมึงเองเพื่อน
ได้หมดได้หมด
อืม
นี
อืม่
ดูแม็กกู
รูดไปดีเพื่อน
เออ เออกระโดดขี่คอไปเออ อุ้ยหนีหนีใหญ่เลย
อุ้ยไม่โดนเหรอ
โดนเหยียบกะโหลกโดนเหยียบกะโหลก
โดนวะ โอ้โหเขาตึง
วางแล้ว
ชนะแล้วเนี่ย โอ้โห ตีคุณภาพว่ะ
เออเล่นดีเล่นจิวจริง
เออ เออ
ชามันชอบอมด้วยว่ะ
เออชามชอบอมไม่รู้อ่ะ
เออ
ไอ้สัตว์
<laughs> อมใหญ่เลยเมื่อกี้กู
ได้ทีเอาใหญ่เลย
ปิกหลบเลยเหี้ยไม่จะอมกู
อุ้ยกลับมาเล่นยอนตาแรกก็ MVP เลย
เอ้ยเอาอ่ะ
เออ
To the top of it, I don't know, I don't care, I'm pulling out my fucking hair. I just wanna create and share, help the world become aware that you can do anything that you want to, you can be everything that you want to. I'ma teach how to cook some fondue and blow.